สวัสดีครับ ผมก็ยกให้กับโหมด T Strike เนาะเป็นโหมดที่ดีที่สุดใน Apex โดยที่ความนัวหรือว่าการที่เราได้รูดรัวๆแรงๆ โดยโหมดนี้นะครับก็คือ มันจะมีแบบว่าสุ่มตัว หรือว่าเลือก perk ทีเองก็คือเหมือนว่าระบบสุ่มให้เนาะ แล้วก็ลงได้3ครั้ง แล้วก็กลับมาของเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ไม่ปล่อยใครไว้ข้างหลังก็คือชุบไว้ด้วย ครับเชิญรับชม gameplay ได้เลยครับ
เรา
ชุบไปเลย
แบบแชมเปี้ยนอะ แชมเปี้ยนในที่เนี้ย
ชุบวิ
โอ้มึงดูนี่
ชุบประมาณวีครึ่งอะเจม
ตัวปลอมตัวปลอมตัวปลอม
มันไม่มีใครเป็นแชมป์หรอก
โอ้โห
พอมีคอตายมันก็มาลงมาใหม่อะมันก็มาช่วยโนราต่อ
ไม่เราก็ยิงมาใหม่อะเอ้ยขวามีคนลงอ่ะ แล้วเราได้ต่อยกับมาแล้วมาดิ มาอะไรอ่ะเปิดไปเอาโอ้ยไม่เจอปืนแย่ละ
มันจะลงไหน แต่มันเจอไงมันดังเก็บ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 อยู่นะ เฮ้ยยังไม่ทันแกะเลย นะกู
เฮ้ยเราลืมขวาที่ขวา
จะไปโบกมันบอสไม่นะ
ยิงขึ้นอ่ะ
ตายเว้ยบอลมีกาอากาศได้ด้วย
แม่งเลยแล้วกันไอ้สัตว์
กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงต้องแบบ
เฮ้ยหลังเราไอ้หน้าหมา
โอ้ใครแม่งยิง
ทำไม่ได้นี่หว่า
ซ้ำไม่ได้ซ้ำเออเราก็จะซ้ำเหมือนกันไม่กันลืม
ลืม เมื่อกี้กูยิงเองบอสโหดปะ
เอ้ยผีโดดบนหลังคาผีอยู่บนหลังคา
ช่วยด้วย
โอ้กูแหลกแล้วกูยิง
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
โอเล็กตลอดเลยไอ้สัตว์
ชุบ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  ปั๊มกูปั๊มแป๊บแป๊บแป๊บกูปั๊มในโลก
ปั๊มเหมือนกัน
โอ้แหลก
กิฟดิ
ปั๊มเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ my god ไอ้ตรงนี้เต็มเลย ดูด้วยบี เฮ้ยข้ามมันก่อนสวย หลังเข้าเจม
เฮ้ยไอ้หน้าหมา มาเดี๋ยววะบอกให้ปั๊มมาเดี๋ยว
ตายหมดแล้วที่ ก็ยังกูไล่ ไอ้เหี้ยนี่เหลือหนึ่ง ชุบเพื่อนเพื่อนเลือดเต็ม ไอ้ตัวนี้หนึ่ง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 จริงหนึ่งจริงสวย
ในวงมีคนในสโมกกูมีคนอันนี้ติกูเอง เล่นได้เต็มที่เลยเพื่อน
ตายหมดตายหมดหมดแล้วตีหนึ่ง
ในบ้านมีในบ้านมี
ตายแล้วตาย
สวย
ในบ้านมีใครไม่รู้
แล้วตายแล้ว
เฮ้ยหลังเราข้างบนนู่นสองตัวอย่างน้อย
โอ้ข้างบนอีก
เราเห็นตัวบีแบบโคตรแบบขยับขยับขยับอ่ะ
120 เฟรมไหม120 ปิงกันดิ
120 เฟรมอะไรไอ้เห็นอยู่5
เฮ้ยใครแล้ว
เฟรม
จีบี้ในบ้านจีบี้ในบ้านจีบี้ในบ้าน
120เฟรม
เจอเรามาดิ
120 ปิงกันดิ
กระเด้ง
ใครบอก120 เฟรมอ่ะ120 ปิงกันดิ
เฮ้ยเจ็บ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 ไอ้ที่เจ็บขวาข้างหลังข้างหลังตัวท้ายข้างหลัง
น้องน้อง
สวย
หมดหมดหมด
120 ปิงกันดิไม่ใช่120
เจ็บอยู่ไหนวะ
เฟรมนี่ได้ 4,000 นะนี่มัน
บนข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยอะไรอ่ะ
กูไม่ค่อยถนัดเลย
ไอ้กูโดนรั้ว อ่ากู
ลองโดน
ออกมากูว่าโดนล้วย มึงต่อยกูขาพ่อมึงเหรอ
เฮ้ยใครต่อยมึงอะ
เฮ้ยมันปีน
เอ้ยหลังเจ็บ
หลังเข้ามาหลังเข้ามา
เจ็บเจ็บเจ็บความมืดเจ็บไปแต่ก่อนแป๊บเดียว เดือดเต็มแล้วเต็ม
ล้างมาล้างมาช่วยหน่อยได้ปะ
คือหน้าตายหมดใช่ไหม
ได้ได้ได้
หลังอยู่ไหนวะทำไมไม่เห็นมาเลยโอ้ย
หน้ายังไม่ตาย
โดน แคกแคกแคก
ถอยมาก่อนแป๊บนึง
ไม่แคกเกือบแคก
กูช่วยอยู่
ไล่ๆมั้งที่เรายิง
นัวสัตว์
ไป
ไอ้ตรงนั้นปั๊มมาเลยระวังโดน
นัวสัตว์
โยนเนตโยนเนต
มึงเอาวัดสั่นนี้ไปไกลๆนี่รู้ว่าควยเนี่ยน่ารำคาญใช่ไหม
มันไปไหนแล้ววะบีวสันอะที่แรกอะ
ลงไปดิเขาจะเดินไปทำไม
ทำไงดีอะโดดไหมอะหรือทำไง
มันก็หนีไงเฮียมันจะอยู่ทำไม
บวกดีรออะไรอ่ะ
ตามมันไปตามมันไป
เฮ้ยมันโดนหลังเข้า
นั่นน่ะข้างหน้ายิงกันอยู่นะ
มาเลยถอย
ตอนนี้เพื่อนมันนี่หว่า
ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้
หลังยิงหลังยิงเราหลังเราก็ยิง
เรียบร้อย โดนกูเป็นจอห์นวิก
ไม่ใช่ใครอ่ะ
โดนกูเป็นจอห์นวิก เฮ้ยมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น หน้ากู
เฮ้ยกดตายจะได้
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ไอ้บินลองตัวเหว
ไม่ตกหรอก
เดียวเดียว
ไฟเราไปไหนวะทำไมไฟเราไม่โดน
มั้งนะ
เฮ้ยเหลือหนึ่งสวยตัวเดียวตัวเดียว
สนาม
สุดท้ายสุดท้ายสวยหมดไข่ข้ามหมดวะ
รอด้วยหน้ากูมีทนาย
มี
ชุบหน่อยดิ เฮ้ยเจมหลังเข้าเจม
โอ้โห ทันทันทัน มัวแต่วางพอร์ตอะดีเลยทัน
หลังคาเพื่อน จริง อ้าวนั่นไม่ใช่เพื่อน
เฮ้ยยิงไม่โดน
หลัง
ไม่ได้วะโดนตัน
เอาแบบแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ลายลาย
เฮ้ย
บอสลายลาย เอามันเอามัน
เฮ้ยเขาเลือดเขาเลือดเขาเลือด
สวยชุบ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 
หมด
เจมก่อนเจม
ชุบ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 
นี่โคตรโกงอ่ะ ไม่มีระเบิดหรอวะไอ้พวกที่นี่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโหด
มีคนเดียว
เอ้าปืน
โอ้โ
ต้องใช้ระ
ค้าง
หแรงกษัตริย์ ข้างล่างมีไหม
ข้างบนข้างบนเบ
แล้วคนโดนอะไรวะโดนโลเนี่ย
อยู่ไหนวะในควันเหรอ
โดนแสดงเลยโอ้โหโอ้ย
ไม่กูลองชุบได้ป่ะเจมส์
ตีใหม่วะเนี่ย ใหม่มั้งเนี่ยตีใหม่มั้งเนี่ยดึงหน่อยได้ป่าวะ
ได้ได้ได้
กูเบรกกูเบรกเน็ตเบรก
เบเหมือนกัน
เก็บเน็ตไว้เก็บเน็ต
ไม่มีใครเบรกขวาเลยเหรอ
ทำไมไม่มาเลยวะเนี่ย
นี่ไม่ใช่ของเราของใครไม่รู้
ไอหมดหมดตีหนึ่งหมดตีหนึ่ง
หน้าเราหน้าเราเฮ้ยหลังก็มี
เฮ้ยหมดแล้วตีหนึ่งน้องมันจะมีอีก
เออแม่งวงเก็บเกาะจัด
กลับกล่องกลับกล่องว่าฆ่ามัน
หมดอีก
ฝั่งนั้นฝั่งนั้นฝั่งนั้น
กูไม่รู้ว่ากูชุบไปด้วย
ให้ยิงกูไว้เฮีย
ตรงไหนวะ
นี่เดินอยู่กับเราไอ้เฮียมึงชุบกูไม่สนใจคุยเลย
บนหัวบนหัว
เขาก็ลองเล่นอย่างเงี้ยแหละเพราะว่าเล่นโหมดนี้น้อยดิเขาชุบมันเว้ยเขาหน้าตั้งชุบไปเลย
เรียบร้อย
ถ้ามึงเชื่อมั่นนะ
เราอยากตายวะ เราอยากตายวะถ้าเราดีจะให้เพื่อนชุบ เนี่ยเราจะได้ตายจริงบอสอันนี้แหละอันนี้แหละความมันของหมดเนี่ย
อย่านะ
วิ่งแหงวงอ่ะตอนนั้นไม่มียาไม่โคตรฮา
โอ้ยเชี่ยเอ้ย
แรงสัตว์
ต้องช่วยกัน
แรงสัตว์
เรารอดปะวะ
ต้องช่วยกันแล้วหยุดอย่าห่างกันเยอะนะค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
แรงสัตว์
พวกมึง เราว่ามันต้องมีคนที่มาตายไม่พร้อมกันเว้ย
ไอ้บอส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 ก่อนไอ้บอสน้องเลยไอ้บอส
ตายแล้ว
ไอบีตายแล้ว
ไอ้บอสชุบนะไอ้บอสชุบ
ดึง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  มันจะตายคนต่อไป
เดี๋ยวกูชุบเจม
ดึงต่อแล้วมาดึงต่อ มีของช่วยเดินมะ
วิ่งวิ่ง
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
เดี๋ยวเราจะไปชูบอสด้วย
บอสเดินไปก่อนกูชุบได้
เดี๋ยวช่วยให้เดี๋ยวเราช่วยให้
ขอว่าไอ้สัตว์
ปล่อยตายบ้างอ่ะ
เหลือ30 วิรีบไปรีบไปรีบไป
เดี๋ยวเต็ม
ขึ้นนี่เหอะขึ้นเถอะขึ้นเถอะขอร้อง
เอามึงมีร้อยบอสมึงไม่พูดนะ
ใช่
อ๋อเดี๋ยวแต่ไม่ทันเคยลองแล้วนะแต่ตายแต่ระหว่างทางไหม
เราก็ชูกันบนเสานั่นแหละ
ไอ้เฮียเน็ตรูดตัวกูนิ่งไปแล้ว
เนี่ยบอสอยู่ที่
ไม่เป็นไรบอสเราจะไม่ลืมบอสนะ
มันมีคนซัดกันใน คนโอเอซิส
ไอ้เฮียเน็ตรูด
เฮ้ยไอบีใครอะ
เว้ย
ไม่รู้ว่าทำไง
วงบีบยังอ่ะกูเข้ามา
จริงๆมันจะทำเฮ้ยคนนี้คนแรกคนแรกคนแรก
เฮ้ยเฮ้ย
โหดจังวะเราพีเคมาจาก
นี่มันพีเคโอ้โ
เค
เราพีเคมาจากไหนวะ
ห
ไอ้บอส
เค เฮีย
คานลอยบอสไอ้บอสหาที่ลงแจมๆคันนี้คันตัวนี้ตัวนี้ บอกชุบเจมก่อน
ทุบได้
เราบอกได้
ไอ้ไปบินมาบอส
ฝากกูชุบด้วยฝากชุบกูด้วย
หลังมาเต็มเลย
วิ่งไอ้เหี้ยวิ่ง
หลังมาเต็มเลย ไม่ต้องมากระหลอกก็โกงอยู่นะ
แล้วไงอ่ะ แล้วไงอ่ะโกงดิสโมกอ่ะ
โอ้โหเรามองเห็นอะไรบ้างเนี่ยตรงเนี้ยเรามองอะไรไม่เห็นแล้วบี
<laughs> แต่ว่า เราไม่เห็นอะไรไงนั่นคือตัวอย่างไงนั่นคือ
แม่งมันมืดจังวะปกติมันมืดมันขาวขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ คือว่าเป็นแค่หมวดนี้จากใจ
เอ้ยข้างบน มีคนอยู่หมดแล้วอ่ะเราอยู่ตรงไหนอ่ะ
มันคือก่อน nerf ไอ้เหี้ยมันคือก่อน nerf
ไม่รู้วะ
ก่อน nerf มาประมาณเนี้ย
เราแกล้งบ้าเดินไปเลยดีกว่า
ไปบ้านปะล่ะบ้านข้างบนบ้านข้างบนมานี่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 
ในโอเอซิสมีในโอเอซิสมีไอ้เหี้ย
มีอยู่เดี๋ยวเซิร์งแม่งหมดเลย
มีในโอเอซิสมีไอ้สัส
มึงก็รูดมันดิมึงจะไปกลัวมันทำไมอ่ะ มึงก็แค่รูดมันเนี่ยหน้ากูเนี่ย
เออเซิร์งแม่งหมดเลยนี่นี่นี่
ได้ป่าวะ
จุบจุบกันจุบกัน หนึ่งหนึ่งไปน็อก
ผมหนึ่ง
ไปนี่นี่งอข้างในข้างในคาตาดิคาตาดิ
นายบีเลยนายบีเลย หมดหมดหมด
ปล่อยปั๊บ
เอ้ยลูกเรามันล่วงลงไปเด็ ต้องยิงนะ
คาตาลิก ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เฮ้ยตัวปลอมมิลาด
ล้มสอง ตัวท้ายตัวท้าย
ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยทำไมมาแล้วมันคนละตัววะ
ตัวนะ
เฮ้ยใครไฟใส่กูวะไอ้
ตายใกล้เหรอ
เจมชุบได้ปะชุบได้ชุบได้
มันไฟบอสมันไฟ แบบเจาะผนัง อัตลีลม
เดี๋ยวเน
ไปช่วยบีแล้ว
บีอยู่ไหนเดี๋ยววิ่งไป
บนชั้นสองเอ้ยมีคนมีคนมีคน
ข้างบนเหรอ
ตรงบันไดตรงบันไดบอสหน้ามึง
เจ็บเจ็บเจ็บ บีอยู่ไหนวะหาไม่เจออ๋ออยู่นี่
อยู่นี่
เฮ้ยปีมา
โอ้ยไอ้เหี้ย
บีมันขึ้นแล้วเพื่อน
ไอ้บีนิ่งไอ้เหี้ย
เอามองไม่เห็น
เจมหลังชุบเฮ้ยอย่าเพิ่งเจ็บ
ชุบได้ชุบได้ชุบได้กูมองไม่เห็นเมื่อกี้
ได้
กูกันให้อยู่
เอ้ย
ชุบได้ปะ
ขึ้นมายังอย่าเพิ่ง
มีไฟเราอยู่แต่มันจะหมดแล้วไฟเราอะ
ขึ้นมาแล้ว
ไปปั๊มแบตไปเลย กูอยากได้ไอ้นั่นวะ
เอ้ยระวังไฟเรานะระวังไฟเรา
มีคาแบบไหมกูมีเหลืออยู่
มันไฟโดนเพื่อนเรามันไม่โดนนี่เดี๋ยวโดนวะ
มีคนขึ้นมา
ไม่โดนไม่
ชั้นสอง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 
ช่วยหน่อย
เอ้ยไปมึงไป
50 50
ข้างบนข้างบนข้างบน
อ้าว
อยู่ไหนวะ
โดนลงมาโดนลงมาโดนลงเดี๋ยวเราแตะเดี๋ยวเราแตะ
โดดลงมาแล้วโดดลงมาแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงเอ้ยใครมันยิงกูจากไหนเนี่ยขึ้นมาแล้ว ลงไปแล้ว
กระสุนจะหมดว่ะ
เก็บไว้มาน้อยเกินกูคิดว่ามันไม่ต้องใช้เยอะขนาดนั้นด้วย
มึงต้องฆ่ามันสิมึงถึงจะได้กระสุนเพิ่ม
ไอ้เหี้ยยังโบ๊ข่าวอยู่เลยกู มึงขึ้นแล้วมึงก็ลงกวนตีนกูไปเนี่ย
แล้วใคร ใครมาปีนขึ้นมาวะ
ที่นี่ดิมึงโดนกู เฮ้ยนี่ไง ไงน็อกไป
เอ้ย
ตายไปสัตว์ควาย
ไปล่อมันดิ
ช่วยหน่อยดิ
ปรุงในบ้านต้องเข้าบ้านต้องเข้าบ้าน
โดนเราไอ้นี่
จิมบี้จะน็อกตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
กูงานปาร์ตี้ได้กูแค่นั้นแหละ
สวยหมด
อะไรวะเนี่ยแม่งโคตรนัว ดูชุบหน่อยชุบ
ตีหนึ่ง
มีคนมีคนนะมีคนได้สัตว์
หน่อยชุบหน่อย
มีอีกตีหนึ่ง
โดนโดนโดนเอ้ยหลังพี่
เจ็บลุกเจ็บลุกวะเจ็บลุกเอามัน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 
เนื้อปืนจอ ว้า ยังมีอีกชีวิตยังมีอีกชีวิตยังมีอีกชีวิต
เหลืออีกสองเลยมั้ง
สองเลยจิม
เออเหลืออีกสองเลยเหรอ
เหมือนจะเหลืออีกสองเลยมั้ง
เออเหลืออีกสอง
เออเหลือสองจริงเราเพิ่งตายไปครั้งเดียวเอง
เหลืออีกสองเหลืออีกสอง
เฮียวงมันบีบแล้วเราไม่มีที่ยืนแล้ว
หมีเนี่ยเราไม่นัวต่อดิ
ก็เหลือ9ตีได้ไงเหลือแค่นี้
โอ้โหของโคตรเยอะของเต็มตัวเลยสัตว์กูโยนทิ้งตรงนี้เลย
ของมันของมันเยอะเดี๋ยวของมันเยอะก่อน
เรายืน เฮ้ยนี่เอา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 นี่นี่นี่
แล้วบีได้แรมเพจ
ไหนวะ
แล้วเพื่อนกูมีเร็วแน่สองตัวไอสัตว์โอ๊ย ปวดหัว
ทำไงวะเลยวันนั้นอ๋อกระโดด
นี่น้องน้อง
เร็วแน่สองตัวบ้านไม่ชอบเพื่อนกูเร็วแน่สองตัวเท่ปะ
กูชอบตัวมากกว่าตอน
เฮ้ยใครเนี่ย
หนึ่ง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 
นี้โคตรมัน
อันนี้ใครเนี่ย
สวยหมดหมดตีหนึ่งหมดตีหนึ่งสวยเราเก่งมากทุกคน
ตายแล้ว
เฮ้ยอันนี้อร่อยไปอร่อยไป เฮ้ยเราบีได้ตัวเมียนะ
ระวังโล่อะ เอ้ย
อะไรอะมันบั๊กอะไรไม่รู้วะเมื่อกี้
เฮีย
วางมุมไหม
นี่เชลล่ามัน
วงเรานะเว้ยไอ้บีมึงหามุมเลยเดี๋ยวแม่งก็วิ่งกูเข้ามาหาเรา
เนี่ยมันชอบบั๊กไว้บ้านกูกดยีแล้วนะ
เฮ้ยมานี่มานี่เร็ว มานี่น้องถือให้ตู้ให้พร้อม ยิงทุกคนที่เดินเข้ามา มาแล้ว
เฮ้ยใครมาซีวะ
เลดจะน็อกเลดจะน็อก
โอ้ตัวนึงเฮ้ยระวังเน็ตอุ้ย
อะไรสัตว์
มีคนบินซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
สวยลบหมด
ขวาขวาก็มีขวาก็มี
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ตัวท้ายตัวท้าย
กูบอกแล้วหมดเนี่ยมันไม่บ้านต้องแบบได้ปืนดีๆอ่ะ
เฮ้ยทางนี้ทางนี้สามตัวนะทางนี้สามตัวทางกูสามตัว
ปั๊ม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 
มาแล้วหมด
reset reset เย็น
เหลือตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวช่วยหน่อย ตัวเดียวชุบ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  เติงดิเติงดิ สวยสวยหมดชุบชุบ สวย
จุบได้ปะจุบได้ปะ
16 คิวเฮียยีเดอร์แล้วแม่งโคตรเหี้ยเลย
ยิง 3,000
อันนี้ไม่ใช่ leader แล้วไอ้เหี้ย
มัน EMP มัน EMP กัน
เออช่างหัววันนี้ฆ่ามันทั้งนั้น
เฮ้ยซ้ายมือเราไหมนอกรั้วนอกรั้ว
แต่กูว่า โหมดนี้ระเบิดเกมอยู่ไหนเดี๋ยวกูช่วยมันน็อกวะ
แต่เลือดมีเยอะอยู่เลือดมีเยอะอยู่ ล็อกความปะวะ
โอ้ย
โอ้โหกระสุนหมดพอดีเหี้ยน่าหยิบ
ชุบได้ปะ กูอยากสโมกเลยอ่ะ
ต่อยหน่อยเอ้ย
น็อกมาน็อกมาน็อกมาน็อก
เจม
สโมกไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
บอลชุบไปบอลชุบ กูชุบต่อบอลยิง
เหลือตีท้ายเหลือตีท้าย
กูยิงมันน็อกแล้วนะมันคานครับ
แบบทันปะวะ
อ๋อสไตล์ไม่ได้แล้วด้วยถ้าตาท้ายเพิ่งเห็น
หาแผลเพื่อน
เพื่อนมันมาเพื่อนมันมา ตัวเดียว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 ตัวอย่าดิอย่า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 ชุบอยู่ชุบอยู่ตัวเดียว
บนหัวบนหัว
ไม่สนใจอ่ะกูชุบ
มันเป็นไอ้นิวคาสเซิล
ยิ้ม
เฮ้ยตัวแคกตัวนี้แคกตัวนี้แคก
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ไอ้ตัว ท้ายอยู่ตรงนี้สวย ไม่เป็นนิวคาสเซิลแม่งชูแล้วเลือดเต็มเลยหน้าหมา
ไม่มาเต็มทุกตัวเดียว
เต็มทุกตัว แต่มันดิคัสเตอร์มันชุบไวสุดแล้วมั้ง
ไม่ มันชุบง่ายไงมันชุบง่าย
วิเดียวเหมือนกัน
ลากโลได้อะเพราะมันพอๆกับตัวอื่นแหละแค่มันชุบง่าย
เฮียไอ้ปั้นไอ้ P20 คู่กับโมซัมบิกคู่โคตรสว่างเลยอะ
นี่ไงท่าเดียวกันเลยมาดิ
แม่งยิงโคตรแรงอะ